สวัสดีครับ กลับมาต่อ channel อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Minecraft ที่แมปได้ชื่อว่า The mysterious library เช่นเคยนะครับ วันนี้ อี พี ห้า นะครับ เราจะมาอัดกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในห้องสมุดบ้าๆบอๆนี้นะฮะ เอาละครับ เราต้องตามหานะฮะ คือตัวหนังสือ เอาอีกแล้ว มันคือตัวหนังสือเรื่องจิตใจ อืม ห่อ อีกแล้วเหรอ ห่อวันนะเนี่ย ห่อเป็นหาเป็นดาวเป็นเดือนเลย อืม อยากโกงเกมนะ แต่ไม่กล้า เออ ถ้าโกงเกมจะผมก็รู้นะฮะ จะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย อยากลงไปมากเลย ลงไม่ได้ เขาไม่อนุญาตให้โกงเกม เศร้ากรรม นะฮะ เหลือไอ้ประตูนี้แหละ ให้เดานะ มันน่าจะมาจากชั้นสามนะฮะ เพราะไงเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ผมเปิด The Wall มันมาจากชั้นสอง ถูกปะฮะ นี่ไงประตู The Wall ผมมาจากชั้นสอง อ่ะ ถูกไหม นี่ชั้นสอง ใครเล่นแบบนี้แล้วรู้วิธีก็ส่งคอมเมนต์มาทางด้านล่างนะฮะ โอเคครับ ผมก็ไม่รู้แล้วนะฮะ จนปัญญาชิป โอ้ รู้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะฮะ อาชีพ พัสชอบเสียงบันไดอะ กระดึง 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 นะฮะ ห้อง นี้นะฮะ แล้วมันจะมีอยู่ห้องนึง มีเห็ดด้วย เห็ดปลูกบนไม้ได้ด้วยเหรอ เพิ่งจะรู้ นั่นเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนแบบนี้เขาผมเห็น อ่ะเดี๋ยวผมไปจุดเริ่มต้นแป๊บนะ เอาอีกแล้ว ไอ้ประตูปริศนานี่ เบื่อพวกมันจริงๆ ตรงไปแป๊บ มันจะมีหนีประตูซอมบี้ อืม นี่คือสปาวทั้งหมดนะ ซอมบี้ egg spider egg creeper egg cow egg นะ sheep egg bat egg มีหมดทุกอันเลย มันทำยังไงของมันเนี่ย เดี๋ยว ไม่น่าไหมผมหิว ลืมปรับพีฟูฮะ ถ้างั้น สักครู่ โอเคครับ นี่ไง หนึ่งหกเก้าสองนะ นี่คือรหัสลับนะเนี่ย รู้สึก รู้สึกนะฮะ รู้สึกถึงอารมณ์ได้เลยนะครับ ริวจิต ริวสัมผัสได้ครับ นี่ฮะ ที่เราบอก คือเราต้องมาหาประตูนี้แน่เลย exit ก็คือ จุดจบ อยู่นี่ฮะ exit นะครับ เอาละฮะ ผมมาหาประตูกันต่อ สวยมาก อยากจะ อยากจะโกงเกมอ่ะ แต่ไม่กล้า ไม่เข้าใจ โอ้ย ติดหัว อู้ เห็ด แฟกวัน แฟกวัน ก็ไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะแฟกไหน ไอไม่เข้าใจเลย ไอแฟกร้อย แฟกล้านอะไรก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะ เห็นอะไรอะ ซูม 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 เห็นทอสนะฮะ ก็เห็น เห็นทอสอะ เห็นทอส เห็นบันได เห็นตู้หนังสือนะครับ ก็คงจะเป็นอะไรแน่เลย เอาอีกแล้ว เดี๋ยว มาจังเลย ไอ้นี่ แหม ทุบไม่ได้ด้วยนะ เกลียนจริงๆ เกมนี้ เขาไม่ให้ทุบนะฮะ แฟกวัน แฟกทู แฟกที แฟกโฟร์ จะแฟกอะไรกันแน่เนี่ย แฟกร้อย แฟกล้าน แฟกพัน แฟกหมื่นนะฮะ โอ้ เดี๋ยวเราไปให้ข้อสงสัย เนี่ย เดี๋ยวมันมีหนังสือไอ้คุกแบท my last note ขออ่านแป๊บนะ เนี่ยไอ้หนังสือนี้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย Let's go with some rule the money to download page จะได้ turn over อ๋อ อันนี้เริ่มเล่นมาลัดโน้ต อ่านแป๊บนะฮะ ผมไม่ได้แบบเหมือนพี่แท็กนะ พี่แท็กเขาอ่านเก่งมาก อ่านแบบเซียนอะ แอนทรีดกระทะทอด เดี๋ยว ต้องมีของทอดในกระทะแน่เลยนะฮะ อะไร remove a skin before the waiting you pan the coat you pan with slime slime เดี๋ยว Three code you company user the towel the cosmetic spirit rose and a simple the method cooking your bat first be sure to clean and remove in the hair of your or your bat in the thing wing อ๋อ the mountain the stick wonderfully the whole อ๋อ เขาบอกว่าอย่างแรกให้ชัวร์ก็คือทำความสะอาดและจิกหัวส่วนหัวส่วนปีกส่วนอะไรของมันนะโดยใช้แท่งไม้นะฮะสติ๊ก โอเคครับ เราจะไปหานะฮะ เดี๋ยวขออ่านให้ครบถ้วนก่อน The bat over hot fire rotating นี่สองสามนาทีนะฮะ แล้วก็ Answer item ready cook get skin so bad ไอห้องนี้นะฮะ มันมีโคให้ นี่โรเตนนะโรจินแบตมีดเอาไปเผาสักสองสามนาที เราจะลองดูกัน เผาไม่ติดหรอกฮะเชื่อ ยังไงก็เผาไม่ติดสภาพใดๆก็เผาไม่ติดนะฮะ ลองเอาห้องหนังสือไปเผาดู เผื่อจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมานะฮะ เผาไม่ติดหรอก และเออ เออ โอ้ ตายใหญ่ละ ยังไงกันแน่ฮะ เฮ้ย เฟอร์นันด์ เฮ้ย เป็นหลังเป็นไม้เว้ย เฮ้ย เป็นไม้เหรอ ถ้างั้นเราต้องหาแล้วครับ ดรอปเปอร์ ต้องมีอะไรพิลนพิกลแน่ฮะ แล้วเขาให้ที่ครับเรามาทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ ถ้างงและเงิบ เดี๋ยวเราจะอ่านไปเรื่อยๆฮะ เต้นแบดมีด โอเคฮะ เรา ผมงงมากเลยตอนนี้ อ่านไปเรื่อยแล้วกัน อ่านบทสองไปเลย ทางนั้นฮะ Investigating the clean up remove all hair skin rotating the pan code ก็คือให้เราอะ ดึงหัวดึงอะไรออกมาให้หมดเลยนะ ดึงแม้แต่หนังมันออกมา ได้ใช้สลาม before ก่อน นั้น the blast on the center part of the hot plate rotation rotate every สามสิบนาที ไม่ติดเบา โอ้ตั้งยี่สิบสองหน้า ใครจะไปกระอ่านนะ ซึ่งหนู everything โอ้ ยี่สิบสองหน้า ใครจะไปกล้าอ่านฮะ คือแบบเป็นอะไรเงี้ยมาก เออ เอาเมาส์ เมาส์หาย เออ เมาส์ เมาส์ เมา อาชีพ อืม แสดงว่าไอ้ห้องนั้นต้องมี quest อะไรแน่เลยฮะ ให้เดาแล้วเดาไม่ผิดนะ เดาไม่ผิด ต้องมี quest อะไรแน่ครับ ดังนั้นเราจะไปตามตามเพจนะฮะ เขาบอกให้เราหา stick อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรหา แล้วก็ได้ stick แล้วก็ใช้ slime ด้วย ซึ่งเรางงมากเลยตอนนี้ นะฮะ หนังสือควรจะไปอยู่ที่ไหนฮะ หนังสือควรอยู่ในตู้นะครับ แล้วเราจะเอาหนังสือใส่ตู้ฮะ Last note กูกับแบทมาวินโดว์เดี๋ยวเราใหม่ฮะ เราอ่านก่อน นี่อ่านอยู่นะ อ๋อ ก็คือเป็นทางที่แบบร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งวิธีอะไรเงี้ย เดี๋ยว หนึ่งร้อยหนึ่ง สิบหนึ่ง สิบเอ็ดวิธี <laughs> แหมกวนตีนมากเลย สิบเอ็ดวิธีในการ ทำอาหารนะฮะ ด้วยวิธี ด้วย ไอ้นี่ อะไรอะ เนื้อนะฮะ สกอร์กีเต้า ทำอาหารด้วยเนื้อนะฮะ ออกซิเดนฮีโร่ไว มันเกี่ยวอะไรกับฮีโร่ไวฮะ ใครเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบนี้มาก่อนผมแล้วก็ช่วย description ผมหน่อยนะฮะ ช่วยแบบแนะนำผมหน่อยนะ ผมจะหาทางวิธียังไงฮะเดี๋ยวนี้ ผมจะทำอาหารด้วยค้างคาวดีไหมฮะ ไบโอกราฟิกแล้วอะไรฮะ หนับแล้วดิ โอ้ยหนังสือก็ควรในหนังสือครับ เราจะเอาไว้ในหนังสือครับ โอ้ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย โอเคครับ แล้วงั้นเราก็เราไปแล้วหนึ่งไมลัดโน้ตปึ๊บ โอ้ตกใจหมด หมาผมฮะ ไม่มีอะไร ตกใจหมาตัวเอง เราจะลองโกงเกมไหมฮะ ไม่ดีมั้ง อยากโกงนะ พูดจริง บอกตรงเลยแหละ เอ๊ะ เห็นนี่ด้วย แหม ต้องมีอะไร exit exit ต้องมีตรงนี้ นี่ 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 เห็นเลยฮะ เต็มช็อตเลย โอเคครับ งั้นเราจะรีบไปฮะ เล่นแมปนี้แล้วขอความกรุณาบอกด้วยนะฮะ ปิดไฟ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย พี่ฮะ ทำไมพี่ไม่ปิดฮะ เปิดไฟ กิ้ง ปิดไฟ เออ โอ้โห ประตูสว่าง เคยเห็นไหมฮะ ต้องมีอะไรแน่เลยฮะ โอ้ย อีประตูนี้แหละ มัน มันน่าสงสัยฮะ ถ้าถามครับ ผมเล่นเวอร์ชันอะไร หนึ่งจุดจุดสิบ ฮะ เพชรแพ็กอะไร มันมีมาให้อยู่แล้วครับ โอเคฮะ คำถามง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แฟร์ๆ โอเค ก็เลย ตอนนี้นะ เราก็พยายามหาประตูทั้งสามที่เราบอกนะ ตั้งแต่ซอมบี้ยันหัว skeleton สีดำ แล้วก็ อะไรอะ ตัวหนังสือ หนังสือเราเจอแล้วนะครับ ผมให้ผมเดานะ ต้องไปชั้นสาม ซึ่งเราหาทางไปชั้นสามไม่เจอครับ จริงนะ หาหาทางไปชั้นสามไม่เจอครับ ไม่เจอ นะฮะ ไม่เจอ เราเห็นบันไดนะฮะ เดี๋ยวก่อนนี่ เดอะวู เดอะวู ต้องช่วยอะไรได้แน่เลย ทั้งผมยังไม่รู้เลยว่า เดอะวู แปลว่าอะไรนะฮะ ใครแปลได้ก็บอกมาหน่อยนะผม อังกฤษใช้ได้ก็จริง แต่แค่ว่าบางคำมันก็แปลไม่ได้นะ อ่า นะฮะ อย่างพี่แท็กเงี้ย พี่แท็ก โหสุดยอดอังกฤษมาก ลุงพีอย่างเงี้ย ลุงพีนี่คือแบบคุยฝรั่งได้สบายเลยอะ โอ้โห ชอบมาก สบายเบ๋อเลยอย่างงี้ แล้วนนจะลองลงไปไหม อ่ะ ลองลงนะฮะ จะลงไป เดี๋ยวมันจะมีทางที่มันจะแบบจะไปชั้นนึงชั้นนี้ได้นะฮะ เราจะลองลงไป โอ้ย เสียงน้ำรบกวนมากเลยตอนนี้ ถ้าผมถ่ายแบบนี้เสร็จผมสัญญาเลยนะ ผมจะไปอัดอะไรนะ เอาชีวิตรอดนะฮะ อุ้ย มีน้ำอยู่ข้างบน เฮ้ย มีอะไรแน่เลยเรา ทางนี้หนูเหมือนรู้สึกไม่เคยมานะฮะ โอเคครับ เราจะไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ในสุดเราก็เจอทางใหม่นะฮะ เรา เรารีบไป เราขึ้นไปครับ นี่มันที่ไหนกัน เย้ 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 เราเปิดประตูเดอะบุ๊กได้แล้วครับ ปึ้ง โอเค ปึ้ง อู้ สกอร์คริสตัล เราที่สุดเราก็เปิดประตูจนได้ฮะ หลังจากเรารอมาสิบเกือบสิบศตวรรษนะฮะ เกินไปครับ เย้ เปิดประตูเดอะบุ๊กได้แล้ว เย้ หลังจากรอมาร้อยกว่าปีนะฮะ ในที่สุดเราก็เปิดประตูได้แล้วครับ อันนี้ฮะ นี่ครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในไหมฮะ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ มีใคร โอ้ โอ้ นี่ไงประตูที่ผมบอก โอ้ ขึ้นไปก็เจอชั้นสี่แล้ว อ้าว มีชั้นสี่ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ข้างล่างก็จะมีกระจกนะฮะ โอ้ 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 ดีจัง ดีจัง ไปไปไป เราไม่รอใครแล้วครับ ไปแล้ว เย้ อู้ ประตูนี้เอง แล้วก็ไอ้บนไดที่ขาดหายไป ประตู creeper ประตู creeper เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีอะไรเปล่า เรียบร้อยครับ อื้อหือ ปึ๊บ อู้ สกอร์คริสตัล ไปเลย เดี๋ยว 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 ปึ๊บ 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 โอเค ไปเลยฮะ เราไม่รอ แล้วก็อยากจะพูดครับ เราเปิดชั้นสามไปแล้ว โยโฮ นะครับ เย้ ตอนนี้เราแมปเราก็จะจบแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่ง stage นะฮะ ตอนนี้เราเปิดประตูชั้นสามได้อย่างเป็นทางการนะฮะ โอเคครับ เราจะไปกันเลย โอ้โห <laughs> เราเปิดได้แล้วนะ จอด โอ้ ซาร่า ข้าเปิดได้แล้วนะ ซาร่า นี่มีอะไรแน่เลย มีอะไรแน่ มีอะไรแน่ มีอะไรแน่นะฮะ แน่นอนนะฮะ โอ้ ซาร่า ข้าเปิดได้แล้วนะ โอ้ ซาร่า กึบกึบเนี่ย อยากไปตรงนี้มากเลย แต่ว่าเราก็ เดี๋ยวเราพยายามกระโดด สาม สอง หนึ่ง เย้ กระโดดได้แล้วนะฮะ โอ้ แค่เนี้ย เพื่ออะไรกัน ไม่เข้าใจ ทั้งงงและเงิบนะ เอาละ อุ้ย ตก ไม่เป็นไรครับ เราขึ้นชั้นสามได้แล้ว เราดีใจมากเลยนะฮะ อาชีพ อาชีพ แป๊บนึงฮะ ไปอาชีพแป๊บ อาชีพต้องมีอะไรเพิ่มให้เราแน่เลยนะฮะ ในสุดเราก็เปิดประตูตำนานชั้นสามได้อย่างเป็นทางการนะฮะ แล้วอยากจะพูดฮะ ไม่มีอะไรเลย อ้าว แล้วกูลงมาทำไมเนี่ย ไปครับ เราไปที่ตรงหนังสือนะฮะ โอ้โห ที่แท้เราก็ต้องลัดน้ำจากเดอะวูมานี่เองนะฮะ เราลัดน้ำมาเสร็จเราก็ขึ้นได้เลยนะฮะ รูปบันได สแตร์ นี่รูปบันได อันนี้รูปคีปเปอร์ ทำได้แบบเนียนมากอะ เนียนมาก แหม เก่งจริงๆ เปิดประตูชั้นสามได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ ณ จุดๆนี้นะฮะ โอ้ กระดูกหมุนได้ กระดูกหมุนได้ ถ้างั้น ถ้ามันมีตู้ให้ ถ้างั้นต้องมีอะไรแน่เลย นั่นไง มีอะไรให้แน่เลย อาชีพฮะ โอ้โห หลังจากหามาเกือบร้อยปีนะฮะ ร้อยปีตรงไหนฮะ ไม่เข้าใจทั้งงงและเงิบ ถ้างั้นเราจะไปอีกรอบหนึ่ง ไปชั้นสาม แหม แล้วเราจะทุบไอ้ตรงนี้ยังไงฮะ ไปครับ ขึ้นครับ ก็เหลือแค่ว่าเราจะกระโดดนะนะ โอ้ย ติดไม้ ขึ้นมาปั๊บปะ เสียงมันเหมือนเงียบๆอะ <laughs> นะฮะ หลังจากได้ประตูชั้นสามไปแล้วแบบเงียบมากเลยตอนนี้ เอานะฮะ สาม สอง หนึ่ง ได้แล้ว เปิด เชิบ อืม บันได ไปครับ มีบันได ไม่ต้องรอฮะ ขึ้นเลย พอขึ้นเสร็จ ยกเลเวอร์ พอยกเลเวอร์ เราก็ลง พอลงปั๊บ คราวนี้เราก็จะไปขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอประตูใหม่ครับ เป็นความน่าภาคภูมิใจของเกมนี้จริงๆนะฮะ ไปเลยครับ เอาอีกแล้ว Welcome to Green Archive Document in the this Archive the Hack the service If you the document the green pick up then also return it แปลความหมายไม่เป็นนะฮะ โอ้ ปึ๊บ อะไรเนี่ย Scrap note More monster were roaming around the liberty today โอ้ยปวดหัว ไม่สบายด้วย โอเคฮะ Out there were the found in the tower of the room Green Archive of the way to the server The southern end of the library is it turn has up for meaning I have the garbage fail the cousin the document form เดี๋ยวค่อยมาอ่านใหม่นะฮะ โอ้ยผมเป็นพวกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้พวกอ่านอังกฤษเริ่มอ่าคำแบบคำยากๆอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวเลย คำง่ายๆอย่างเล่นด็อกอะไรเงี้ยเออโอเคว่าไปอย่างนะฮะ อ่านไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคฮะ For the meaning the master miss the hopefully I keep monster away the green archive return to the document is to the island return hopper hopper โอเคนะ something on the we want hero by and juice of the of the on the cup found now way return the non way to the cooker him cooking another dark mad meat อ๋อเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ นี่ไง ไอเล่มเนี่ย แล้วก็ไอเนื้อเนี่ย ให้เราเอามาด้วยนะฮะ กินอาชีพ กินอาชีพ กรีน โอ้ มีน้ำ ต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ อุ้ย ประตูเหล็กเหรอ แล้วเราจะทำไงเนี่ย รู้ว่ากินอาชีพ มันมีเล่มสองให้นี่ Dom damn it I can I can't get into the archive room and the lever to unlock the archive room is in the green archive room. The name in the system the place on the looking the master is I can do the the green outfit was very library orchid is sale down. I can get to the outside and get the green archive where in the roof like I did before. Bugger. ออกแนวแบบว่าเขาอะผมสังเกตไหมฮะ อุ้ย กด คิว ได้ไง สังเกตไหมฮะ ประตูอาชีพรีเวอร์หายไปไหนครับ เขาบอกว่าอยู่ในห้องนี้ฮะ กระดาษ ให้มันกระดาษทั้งสามใบเหรอ แน่ๆเลย ไปทางนั้นเราจะโยนฮะ เสียสละนะ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ไม่ใช่คสชฮะ อุ้ย ไม่ ถ้างั้นขอโทษครับ อนุญาตประทานโทษฮะ โอเคฮะ เมื่อกี้เผลอทำสกอร์ร่วง เซ็ง เปย เลยแล้วกัน โอเคฮะ เอาสามอันนี้มา เพราะเขาบอกว่าโยนกระดาษไป โยนไปแล้ว โยน อ้าว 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 วิ่งไปตามน้ำแล้วครับ อุ้ย เปิดแล้ว อุ้ย จริงด้วยอ่ะ อ้าว สกอร์คิตตัน เมื่อกี้ อ้าว ถ้างั้น โละทิ้ง อะโต โอเคฮะ ถึง Green Archive แล้วนะครับ เราตามหารีเวอร์กันเลย กู หลังจากเราเจอชั้นสามนะ แล้วก็แฮปปี้กันมากขึ้นนะฮะ โอเคฮะ แฮปปี้กันอย่างรุนแรง นะครับ อู้ประตูอาชีพ เย้ เรียบร้อยนะครับ เราเจอประตูอาชีพอย่างเป็นทางการนะฮะ ทางการและแบบทางการมากนะฮะ อู้ นะครับ แสดงความยินดีกับเกมผมด้วยนะ เราเจอประตูอาชีพ แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย เอ๋ นี่มันอาชีพหรืออาชีลีฟเนี่ย นี่มันที่ไหนกันนะ อ๋อ อาชีพแห่งที่สองแน่เลยฮะ ถ้าเราไม่ผิด โอเคครับ ผมว่าผมอ่านสามสิบนาทีแล้วนะฮะ โอเคครับ ถ้างั้นขอบคุณที่รับชมกับ The Mysterious Library นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ อืม เฮ้ย มาที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหน ไอ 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 ไอแมวอะไรวะ